สานความรัก เสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใย ใส่ใจสุขภาพจิต โครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัว ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงและละครเร่ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เสนอรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก
Kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
สร้างสรรค์รายการโดย เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ สนับสนุนรายการโดย กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะโดยมีดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์และคุณอิบรอเฮงมาเละเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan juga selamat berjumpa kepada sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita semua yang mana ada di tepi radio di waktu ini. Hari ini mai berjumpa dengan adik kakak seperti biasa pula lah di dalam ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia.
รายการนี้นะคะสร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ค่ะแล้วก็เป็นรายการในโครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟนะคะซึ่งในรายการของเราก็จะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ที่ดูแลใกล้ชิดเด็กค่ะเพราะว่าในรายการก็จะมีข้อควรปฏิบัติต่อเด็กการดูแลสุขภาพจิตในเด็กบทบาทของภาคส่วนต่างๆต่อการดูแลคุ้มครองเด็กและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายนะคะเรียกได้ว่าหากว่าพ่อแม่ผู้ปกครองครูโรงเรียนผู้ดูแลใกล้ชิดเด็กฟังรายการนี้แล้วนะคะเราก็จะมีวิธีการดูแลบุตรหลานของเราได้อย่างเหมาะสมค่ะพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักรายการที่จะสานความรักเสริมความเข้าใจเชื่อมร้อยสายใยใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia ni adalah satu ruangan untuk sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita semua dapat ikuti. Kerana ruangan kita di sini dah adalah satu ruangan untuk nak bagikan semangat adik kakak kita, nak berikan semangat kepada adik kakak kita yang mana Adik kakok kito ado anok, yang mano adik kakok kito ado cucu yang kito keno jago semuo tu. Memang sekali masalah yang berlaku di kawase tempat kito buleh kato banyok sekali, baik berlaku di situ, berlaku di sini, ado berlaku kebakare rumoh, ado berlaku masalah di dale rumoh sekoloh, ado berlaku bermace-mace berlaku, ado dadoh, ado gapo tu. Hok yang ado masalah sekalinyo, iaitu anok yang hok kito keno jago, takut punoh semangat dio, takut punoh jiwo dio. Kito sebagai ore menjadi ibu bapok tu lah keno pakat akikkan taraf hidup supayo kito tu buleh jago anok-anok kito wi jadi semoti, wi jadi sungguh lagi. Ini harape baik daripado ruange kito di sini.
คุณผู้ฟังคะ คุณสุเฮงคะ ในการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นนะคะ บางครั้งเราก็พบเจอกับสิ่งที่ดี ถ้าเป็นเช่นนี้ค่ะ ก็จะส่งผลให้เรามีความสุขนะคะ แต่ว่าในทางกลับกัน หากเราพบเจอกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เราก็จะเกิดความทุกข์ความเครียดค่ะ ซึ่งหากคนไหนนะคะที่สามารถจัดการกับความเครียดเหล่านั้นได้เนี่ย ก็จะทำให้เขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุขค่ะ และเมื่อไหร่นะคะที่เรามีความเครียดแล้ว ไม่รู้จักจัดการกับมัน ผลที่ตามมาก็คืออาการป่วยทางใจ แล้วก็อาจจะมีอาการป่วยทางกายตามมาได้นะคะ เมื่อพูดถึงความเครียดแล้วนะคะ ก็คิดว่าสถานการณ์ความไม่สงบในบ้านเราค่ะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้เราเกิดความเครียดได้ อย่างเช่นจะเดินทางไปไหนมาไหน ก็จะกังวลในเรื่องความปลอดภัย วิตกกังวลเรื่องสถานการณ์ต่างๆ นานา หากเป็นเช่นนี้แล้วนะคะ เราก็จะไม่มีความสุขเลยนะคะ เมื่อเราเกิดความเครียด เราก็ต้องหาวิธีการคลายเครียดนะคะ เพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งก็จะส่งผลให้เราได้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วเราจะมีวิธีการคลายเครียดจากสถานการณ์ความไม่สงบได้อย่างไร ไปพบกับคำตอบได้ในช่วงคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, Suheng kato bendo hok yang berlaku di kawase tepak te kito hok ado duk berlaku sekali ni tu, memang sekali tak dok sapo hok kato beraso tak dok takut deh. <laughs> Kerano gapo tu? Kerano bendo hok duk berlaku sekali ni tu membawa kepada kita tu เครียด ataupun serius belako deh. Duk berlaku di situ, berlaku di sini, ado berlaku di sano, di sini. Nok royak kato setiap perkaro hok berlaku di kawase tepak te kito, sidang pendengar, membawa kepada setiap lapise ore yang ado di kawase tepak te kito jadi เครียด ataupun serius. Dengan sebab gapo? Nok bejale gi kok tu pun beraso bime, anok kito gi sekoloh pun beraso bime, kito nok gi beli bare nok tubik di sano gi sini pun beraso bime belako. Bendo-bendo ning tu patut kito keno kembali kepada diri kito sendiri, tokse lagu mano, nok wak lagu mano tokse wi kito tu wi ado serius ataupun wi jadi เครียด. Caro-caro kito nok คลาย daripado serius di sini tu, kito buleh dengar daripado pihak pegawai kito tu buleh bui kenyataan kepado kito di dale pusinge yang mano kito ado bersamo dengan kito di dale maso คุยกับนักจิตพิชิตความเครียด.
คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ชวนคิดชวนคุย โดยรัชนีบินยูโซะและทีมวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ปัตตานี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดในรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักช่วงนี้ค่ะเรามีผู้รู้ร่วมพูดคุยกับดิฉันและคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดเด็กๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้ขอต้อนรับคุณโนตไลลามะรือสะจากศูนย์สุขภาพจิตที่12สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะรวมไปถึงผู้ดูแลและผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็กๆนะคะเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ ปี 2547 จนถึงปัจจุบันนะคะก็นับเวลามาก็10กว่าปีแล้วนะคะแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากจะสร้างความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายรวมไปถึงทรัพย์สินนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ค่ะยังคงส่งผลให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดเด็กๆทุกท่านเกิดความเครียดตามไปด้วยนะคะโดยเฉพาะเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นใกล้ๆกับบ้านเราพูดง่ายๆก็คือกับบ้านเรากับเพื่อนกับญาติสนิทมิตรสหายนะคะก็จะยิ่งเพิ่ม นะคะความเครียดที่มันทวีคูณมากขึ้นไปอีกเมื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ดูแลและผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านเลยค่ะประสบปัญหาความเครียดเราจะทำอย่างไรได้บ้างในการดูแลจิตใจของตัวเองให้เข้มแข็งมากขึ้นวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้เป็นการเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งคุณโนตไลลาคะในเรื่องของความเครียดของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักความหมายนะคะว่าความเครียดเนี่ยก็คือการที่เรามีปัญหาซึ่งยังแก้ไม่ตกคิดหาทางออกยังไม่ได้เนี่ยค่ะเวลาที่คนเราบอกว่าเครียดส่วนใหญ่เราจะมักหมายถึงอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อมีปัญหาทุกข์ใจมีแรงกดดันบางอย่างเช่นมีปัญหาความขัดแย้งการเร่งงานให้เสร็จตามกำหนดการเดินทางในสถานการณ์การอยู่ในพื้นที่อย่างนี้นะคะทุกๆเหตุการณ์นะคะสามารถทำให้เราเกิดความเครียดได้หากเราวิตกกังวลในเรื่องนั้นๆค่ะ
ค่ะก็อันนี้เป็นความหมายโดยรวมนะคะของความเครียดนะคะ หลายคนค่ะอาจจะมีความเข้าใจนะคะที่คลาดเคลื่อนหรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบนะคะว่าความเครียดกับอาการบ้านะคะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรอย่างที่บอกค่ะคนส่วนใหญ่นะคะกลัวค่ะที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเกิดความเครียดแล้วล่ะหรือว่ามีปัญหาด้านสุขภาพจิตแล้วล่ะเพราะว่ากลัวว่าคนทั่วไปจะมองว่าตัวเองบ้าตรงนี้เหมือนหรือว่าแตกต่างคะ
ใช่ จริงๆแล้วมันแตกต่างกันนะคะแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างโดยสิ้นเชิงค่ะเพราะว่าความเครียดอาการบ้าค่ะจริงๆแล้วมันก็เกิดจากการที่เราสั่งสมความเครียดมาเยอะๆเยอะๆเป็นเรื้อรัง
ค่ะ เหมือนว่าเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นของอาการ
บ้า
ไม่ค่ะอาการความผิดปกติทางจิตประมาณนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วคือหากเรามีอาการเครียดมากขึ้นมากขึ้นนะคะมันจะส่งผลทำให้เรามีความผิดปกติทางจิตหรือเรียกง่ายๆที่ชาวบ้านเรียกว่าคนบ้าได้แต่ความจริงแล้วค่ะถ้าเกิดเรามีภาวะเครียดเล็กๆน้อยๆหรือว่ายังไงเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะพูดคุยปรึกษาหาทางออกไปโรงพยาบาลพบจิตแพทย์หรือพบนักจิตได้โดยที่ไม่ต้องรอให้มีอาการรุนแรงถึงขนาดที่
ค่ะ
ผิดปกติทางจิตหรือที่เขาเรียกว่าเป็นคนบ้าก่อนแล้วถึงจะเข้าไปใช่ถึงจะเข้าไปรับบริการนะคะ
จิตฟั่นเฟือนแล้ว ค่ะอันนั้นก็เรียกว่าเกินเยียวยาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ไปขนาดนั้นค่ะ
<laughs> นะคะ นะคะก็ต้องรักษาระดับนะคะความเครียดนะคะบางคนบอกว่าเครียดก็ดีนะมีประโยชน์ <laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางความเครียดมันสามารถกดดันทำให้เราทำสิ่งต่างๆให้เราใช่เป้าหมายได้สำเร็จง่ายขึ้นค่ะ
นะคะกระตุ้นใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วในเรื่องของความเครียดของแต่ละคนนะคะมันจะมีมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรได้บ้าง
ความเครียดแต่ละคนขึ้นอยู่กับมากมีปัจจัยไหนที่ส่งผลมากน้อยเนี่ยอยู่ที่พื้นฐานของแต่ละบุคคลเลยค่ะ
ค่ะ
บางคนนะเรื่องเล็กๆของบางคนอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับอีกคนนึงดังนั้นพื้นฐานครอบครัวการเลี้ยงดู
ค่ะ
วัคซีนใจอะค่ะเหมือนว่าแต่ละคนมีความเข้มแข็งทางจิตใจมากน้อยเพียงใดสามารถที่จะข้ามผ่านวิกฤตต่างๆได้มากน้อยเพียงใดตรงนี้ค่ะคือสิ่งสำคัญที่จะส่งผลว่าแต่ละคนจะเจอกับจะผ่านพ้นจะพบเจอกับภาวะความเครียดและสามารถที่จะปรับตัวได้มากน้อยหรือรวดเร็วได้แค่ไหนเนี่ยคือขึ้นอยู่กับพื้นฐานสำคัญของตัวเองเลยจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะพอได้ยินว่ามีวัคซีนใจนี่เดี๋ยวคุณผู้ฟังว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อวัคซีนได้ที่ไหนนะคะอันนี้ซื้อไม่ได้นะคะมันต้องสร้าง
ใช่ค่ะต้องสร้างด้วยตัวเองนะคะ
<laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจกันหน่อยนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาต่อกันเรื่องของความเครียดกันนิดนึงนะคะว่าเมื่อเกิดความเครียดแล้วนะคะมันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างกับการใช้ชีวิตของเราบ้างนะคะ
อือฮึมีผลกระทบมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์พฤติกรรมและความคิดหรือสังคมนะคะอย่างเช่นถ้าด้านร่างกายเนี่ยเราสังเกตได้ชัดเลยค่ะถ้าเรามีความเครียดเราจะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกใจเต้นแรงกล้ามเนื้อเกร็งปวดหัวปวดท้องเหงื่อแตกหน้ามืดเป็นลมหมดความสนใจในเรื่องที่เคยสนใจมาก่อนเหนื่อยล้ากระสับกระส่ายอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นด้านอารมณ์เนี่ยเราจะหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายวิตกกังวลเศร้าเครียดเงี้ยค่ะ กิจกรรมเดิมๆที่เคยทำอย่างเช่นดูทีวีดูตลกแล้วเคยสนุกเคยหัวเราะแต่ตอนนี้กลับเป็นไม่ใช่มันกลายเป็นอะไรทำไมฉันดูอะไรทำไมฉันไม่ขำเลย
ค่ะ
มันเป็นภาวะแบบนั้นนะคะนั่นคือภาวะของความเครียดที่เกิดขึ้น
ค่ะ อันนี้ก็โดยภาพรวมนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีบ้างแล้วก็อาจจะเป็นไปได้พอฟังไป
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเราจะเข้า
เอ๊ะมีอาการของเราใช่ใช่ค่ะ
ใช่เข้าข่ายหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจากการที่ทางศูนย์นะคะ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ได้ลงพื้นที่ได้ไปดูแลเรื่องราวของสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะภาคใต้โดยเฉพาะในเรื่องราวของ
ใต้ตอนล่าง
ใช่ค่ะ ก็สถานการณ์อย่างนี้นะคะประชาชนในพื้นที่มีความเครียดมากน้อยแค่ไหนคะ
สถานการณ์ใช่ไหมคะ จากการลงพื้นที่เยี่ยมนะคะ ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะที่ว่าเราลงไปในชุมชนแล้วเมื่อดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคนภายนอกมองว่าเราต้องเครียดมากตึงเครียดมากถึงมากที่สุดแต่ในความจริงอะค่ะเมื่อไปเจอชาวบ้านประชาชนชุมชนต่างๆค่ะทุกคนต่างปรับตัวได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพราะมันเกิดขึ้นมานานแล้วสองอาจเป็นเพราะในพื้นที่เราค่ะยึดมั่นศรัทธาในหลักศาสนาใช้ศาสนาในการเยียวยาความรู้สึกความกลัวความกังวลนะคะเหมือนว่าเราฝากไว้กับทุกอย่างว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดแล้วพระเจ้ากำหนดไว้แล้วทุกอย่างมันถูกกำหนดแล้วดังนั้นเรามีหน้าที่ที่จะยอมรับและปรับตัวรับสภาพในสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ต้องอยู่ให้ได้นะคะต้องอยู่ให้ได้กับพื้นที่ที่กำลังเกิดอยู่แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจำยอมหรือว่ายอมรับไปซะทีเดียวก็จะต้องมีการพัฒนา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องมีการปรับปรุงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในแต่ โดยส่วนรวมนะคะในพื้นที่ของเราก็หลายคนก็อาจจะผ่านพ้นกับภาวะความเครียดตรงนั้นได้ในบางส่วนแต่สำหรับคนที่เขาไม่สามารถที่จะผ่านพ้นกับความเครียดเนี่ยอย่างนี้ค่ะคุณโนเลลามีวิธีการที่จะแนะนำหรือว่าอยากจะบอกว่าประโยชน์ของการผ่อนคลายความตึงเครียดด้วยตัวเองเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วค่ะการที่เราสามารถปรับตัว กับความเครียดหรือสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ได้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถอยู่ได้ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปัจจุบันเราสามารถที่จะถ้าเราผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆนี้ได้ค่ะเราจะรู้สึกมีความสุขไปกับทุกวันเราจะไม่ต้องเครียดกังวลนอนไม่หลับเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเรามีอาการมีความเครียดอะค่ะมันส่งผลต่ออย่างที่บอกไปร่างกายอารมณ์พฤติกรรมความคิดทุกอย่างเราก็จะแย่ไปหมดพอเราแย่สิ่งเมื่อเกิดตัวเองพอตัวเองแย่เราเจออีกคนเราก็ส่งความแย่นั้นส่งความเครียดนั้นกระจายใช่ใช่ค่ะแผ่กระจาย
คนรอบข้างก็จะแย่ไปด้วย แผ่รัศมี
ผ่ารัศมีใช่ค่ะแผ่รัศมีความเครียดให้กับคนรอบข้างคนรอบข้างก็เครียดเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือสิ่งที่ผลกระทบที่เห็นได้ชัด
<laughs> นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แต่ถ้าเป็นประโยชน์ก็คือมันก็จะทำให้แน่นอนตรงข้ามกันก็จะทำถ้าหากว่าเราไม่เครียดคนข้างๆก็จะไม่เครียดตามนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านคะเรากำลังพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของวิธีการคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราณตอนนี้นะคะซึ่งทุกท่านก็สามารถนะคะที่จะนำไป
ใช่ค่ะ จะไม่เครียดด้วยใช่ค่ะ
ใช้นำไปประยุกต์นะคะให้เข้ากับตัวเองหรือว่าจะไปแนะนำบอกเพื่อนต่อๆที่กำลังนั่งเครียดอยู่ข้างๆอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งแต่ละวิธีที่คุณโนตไลลาได้กล่าวกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะในเรื่องราวของ ข้อดีนะคะว่า ถ้าหากว่าเราไม่เครียดแล้วมันจะดียังไงบ้างนะคะก็แน่นอนค่ะมันก็ ไม่ยากเกินไปกับการที่เราจะเปลี่ยนมุมมองนะคะแล้วก็จะทำให้คนอื่นเนี่ยก็มีความสุขไปกับเราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ถ้าหากว่าเราพบว่าตัวเองมีปัญหาด้านสุขภาพจิตนะคะหรือแม้กระทั่งว่าพบว่าคนใกล้ๆเราเนี่ยมีปัญหานะคะกับความตึงเครียดต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยานะคะก็อย่างที่บอกอย่าอายที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณนุชเลลาบอกไปเมื่อสักครู่รพสต
ใช่ค่ะ
ใกล้บ้านนะคะ
รพสตใกล้บ้าน
ค่ะไปคุยค่ะ
ใช่ค่ะหรือไม่ก็ขอเสริม1323สายด่วนสุขภาพจิตของเรานะคะที่จะมีผู้ให้คำปรึกษาตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ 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 อันนี้เป็นสายด่วนก็ ต้องเสียตังค์ไหมคะเนี่ย
ฟรีค่ะโทรฟรี 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
นะฟรีนะคะโอเคก็ โทรไปแล้วสบายใจไม่ต้องเสียตังค์นะคะจะได้ไม่ต้องเพิ่มความเครียดในเรื่องของอุ้ยเสียตังค์กี่บาทกี่บาทหรืออุ้ยโทรทางไกลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพิ่มความเครียดเข้าไปอีก
สะดวก ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะเพราะเรื่องความเครียดนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ในยามที่เราต้องประสบกับปัญหาชีวิตไม่แค่เฉพาะว่าเราเจอกับปัญหาความไม่สงบในชายแดนภาคใต้ของเราแค่นั้นไม่ใช่นะคะบางคนก็อาจจะแบบว่าเจอกับเรื่องราวของภาวะการทำงานก็อาจจะเครียดได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราบอกรวมๆนะคะในภาพรวมโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านเราเนี่ยความเครียดมันก็อาจจะเพิ่มทวีคูณมากขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่ง
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างที่คุณนุชเลลาบอกไปเมื่อสักครู่นี้บางคนอาจจะไม่ใหญ่แต่สำหรับบางคนก็อาจจะใหญ่
อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้
ไปซะอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะและช่วงนี้นะคะเราไปฟังคุณอิบราฮิมมาเล่ค่ะที่จะมาสรุปสาระสำคัญที่เราได้พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ
Ya, terima kasih kepada Rachni dan juga Nur Laila Mak Resak, ศูนย์สุขภาพจิต yang ke-12 wilayah Petani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pendengar, ibu bapa, adik kakak yang dikasihi sekalian. Jumpa pula hari ini adik kakak sidang pendengar, iaitu kita hubung daripada karakter yang dulu ataupun pusingan yang lalu tu, kita duk kecek di dalam masalah serius. Deh, tu dia. Dan juga orang yang bertanggungjawab di dalam kapal tempat kita tu, tidak lain tidak bukan ialah salah seorang ataupun satu badan osomo yang bertanggungjawab penting di dalam kawasan tempat kita. Deh, tu dia. Hari ni kita duk kecek ataupun kita duk sakut paut nak kecek di dalam masalah serius ataupun kriat. Deh, tu dia. Buat gapo yang dipikir tak tu baik, kerja pun jadi payah, makan tak lalu, nak buat gapo tak jadi sekarang habuk. Oh, tak tahu tak nak buat lagu mana ni.
Ore panggil salah satu asbab kito serius ataupun เครียด. Sidang pendengar yang dikasihi sekalian, kesimpulan daripada Nur Laila Mak Resak tadi tu, boleh bui kenyataan kepada kita, iaitu kejadian berlaku di kawasan sempade selate tepak te kito ni. Mulai daripada tahun 2547 hingga sekarang lo ni tu, berlaku setiap deh hari, mungkin ada setiap hari dan juga ada kade-kade banyok, kade-kade kure. Deh, ado baka di situ, ado bede di situ, ado bom di situ. Nok royak kato berlaku semenjak daripada 2547 hingga sekarang pun ada lagi. Deh, apabila berlaku tersebut membawa kepada warga semacam puak kita, ibu bapa, adik kakak kita semua yang mana menjadi tuan tepak di kawasan sempade selate di sini tu penat. เครียด, serius. Deh. Ha, tu dia membawa kepada penat. Apabila kita penat tu lah, mikir gapo tak tubik, kerjo pun jadi beraso malah, tak dok semangat, make pun tak lalu. Ini sebab kita serius, bahasa Thai dia panggil เครียด. Deh. Kalu kita tengok kata เครียด ataupun serius ni ialah masalah yang kita ni tidak dapat mengatasi. Deh, sebut kata kita serius, kita เครียด ni, ore panggil satu masalah yang kita tak boleh cari jalan keluar. Ini asbab dia. Deh, kerana kita serius ataupun kerana kita เครียด ni lah nak membawa kepada jiwa kita tu tak seperti biasa. Deh, terkadang ore bersangat te serius dak ni sehingga tak leh tengok muka ore, nak marah. Kade-kade dia tu terlampau serius sangat tu, tak leh kerja buat gapo, kena duk saja. Deh, ini masalah. Deh, lepas tu kalu tanyo kato, ore gilo dengan ore เครียด, ore gilo dengan ore serius ni samo ke dok? Memang sekali kalu kita dengar daripada Nur Laila Mak Resak tadi ni, dia kata tidak samo. Deh, ore gilo dengan ore serius, ore เครียด ni tak samo. Dan dua ini adalah mereka yang tidak seperti biasa. Tak supo sokmo lah. Kalu senyum gak, tak dak napok senyum lo ni. Kalu buleh tego, tak buleh tego yo lo ni. Kalu biasonyo dio duk kecek, duk bual bete-bete dengan kito sokmo, tak leh bual dengan dio weh. Napok air muko dio, napok PA dio, napok peseng-peseng dio tu, napok tak leh kecek kiro dengan dio. Ini nok royak kato ภาวะ ore hok jadi เครียด. Deh, ore hok ตึงเครียด dak oh ni, Dia nak timbul perasaan macam ni. Deh, salah satu perkara yang kita kena mengatasi dan kita sama-sama kena dapat, orang panggil kena berjaya benarlah. Walaupun keadaan kejadian berlaku di kawasan tempat kita pun ada, kita sebagai tuan, kita sebagai ampunya tubuh, kita kena mengatasi dengan benda-benda ni dengan cari perkara yang baik. Boleh kita ผ่อนคลาย Boleh kita cari jalan keluar tok siwi jadi sakit kepala, tok siwi dia jadi mikir berat. Deh, ini satu cara. Pah piyo nak ukar masalah ni kita sendiri ataupun keluarga kita. Sebut kata keluarga kita, diri kita sendiri, orang menjadi ibu, orang menjadi bapa, orang menjadi anak, kita pakat berganding bahu pegang tangan, pakat sama-sama kita paling muka we jadi senyum, paling muka pakat buat kecekam ataupun buat kegiatan we jadi boleh kita tu ada di dalam keluarga kita we jadi bahagia. Deh. Itu satu cara untuk nak we jadi orang panggil satu jalan keluar untuk kita, cara-cara kita untuk CV jadi kriat ataupun serius, lebih-lebih lagi serius dengan สถานการณ์ความไม่สงบ dengan keadaan yang berlaku di kawasan tempat kita. Salah satu cara iaitu keluarga kita kena pakat berdamping diri dengan anak-anak, ibu bapa duduk sekali, kecek kira, ada gapo sorak kira, kecek kira, makan nasi sekali. Ini satu gambaran yang kita boleh mengatasi untuk CV jadi serius sangat walaupun kita ada di kawasan tempat kita yang mana tiap-tiap hari ada berlaku seperti Suheng sebut tadi tu dah. Itulah lebih kurang buat kesimpulan daripada Nur Laila Suheng boleh buat terjemah dengan bahasa Melayu. Sekian, wassalam.
ขอขอบคุณคุณโนตไลลามะรือสะจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 และคุณอิบรอเฮงค่ะ ที่ร่วมถอดความประเด็นสำคัญเป็นภาษามลายูให้เราได้ฟังกันนะคะ และช่วงนี้ค่ะ เชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังช่วงต่อๆไปของทางรายการของเรา เราทั้ง3คนขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะที่จบลงไปค่ะก็คือเรื่องราวที่ทางรายการได้พูดคุยกับวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ปัตตานีนะคะซึ่งหากเราได้ฟังแล้วค่ะเราก็จะมีทางออกให้กับเรื่องที่เราประสบพบเจอได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
จูนทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังจะส่ง SMS ไปที่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักเพื่อรับของที่ระลึกนะสิ
จริงเหรอฉันส่งบ้างสิส่งไปที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยเจนี่ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูข้อความแล้วพิมพ์ 28 ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วส่งมาที่ 4554522 แค่นี้ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยจ้า
ว้าวรอช้าไม่ได้แล้วงั้นส่งเลยดีกว่า
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้นะคะโดยการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, sekali lagi sidang pendengar duduk bersama dengan ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia, yang mana ruangan kita di sini juga disokongi oleh กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun กองทุนยูนิเซฟ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ฟังคะก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะที่จะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนั่นคือช่วงคุณรู้หรือไม่ค่ะ
พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก เสนอช่วง คุณรู้หรือไม่
คุณรู้หรือไม่ มีเด็กในประเทศไทยดื่มนมแม่มากน้อยเพียงใด สำนักงานสถิติแห่งชาติร่วมกับองค์การยูนิเซฟประเทศไทย เปิดเผยผลการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทย พ.ศ. 2555 ซึ่งการสำรวจดังกล่าว มีการศึกษาสถานการณ์เด็กและสตรีด้านภาวะโภชนาการ การได้รับวัคซีน ความช่วยเหลือในขณะคลอด การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การคุมกำเนิด พัฒนาการของเด็ก การรู้หนังสือ การสมรสตั้งแต่อายุน้อย และทัศนคติต่อความรุนแรงในครอบครัว สำหรับประเด็นการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นั้น พบว่าภาพรวมทั้งประเทศมีเด็กอายุต่ำกว่า 6 เดือน กินนมแม่อย่างเดียวเพียงร้อยละ 12.3 เพิ่มขึ้นจากปี 2549 ที่มีเพียงร้อยละ 5.4 ส่วนเด็กที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและภาคกลางกินนมแม่อย่างเดียวร้อยละ 8.2 ซึ่งต่ำกว่าภาคอื่นๆ ส่วนเด็กที่อยู่ในครอบครัวร่ำรวยมากกินนมแม่เพียงอย่างเดียวร้อยละ 8.6 เท่านั้น ซึ่งเป็นจำนวนที่ต่ำกว่าเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนมาก ซึ่งมีจำนวนเด็กที่กินนมแม่ถึงร้อยละ 15.8 นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าแม้คนรวยจะมีฐานะดี มีเงินทองมากมาย แต่ไม่มีเวลาที่จะให้ลูกกินนมแม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ พบกับคุณรู้หรือไม่ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Hei, duk buat gapo tu?
Ni kita nak hantar SMS bersama dengan ruangan พ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรัก atau ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia untuk nak ambil hadiah lah.
Hei, sungguh ke? Kalau gitu kita nak atas tek weh. Pah nak buat bekna tu.
Senang saja. Ambil telefon tangan mari. Kemudian masuk menu ข้อความ Kemudian tekan di angka 28 dan tulis nama kita dan juga baka kita. Hantar mari di nombor 455 4522. Lepas tu tunggu hadiah di rumah selalulah.
Oh, kalau gitu nak nanti gapo lagi? Marilah kita nak atas tek weh.
คุณผู้ฟังคะรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟผู้ให้การสนับสนุนรายการขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะคะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์คุณอิบรอเฮงมาเละและรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักขอลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกับบทดูอาที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้เมื่อพบกับเหตุการณ์ต่างๆได้ตามความเหมาะสมค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia hari ini. Nampak kata duduk jalan mari di hujung ruangan dah. Walau bagaimanapun, ucap ribuan terima kasihlah kepada sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita semua di atas ikuti ruangan kita di sini, dan juga terima kasih kepada กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF yang mana bersama dengan ruangan kita di sini dah. Untuk hari ini jika ada salah dan tersilap, harap cucu ai kemaafan dan juga akhir kata sekian, wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى โอ้พระผู้อภิบาลของเราเท่านั้น คือผู้ซึ่งประทานทุกอย่าง แก่สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมัน และทรงนำทาง
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักได้ใหม่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ในเวลาเดียวกันนี้สนับสนุนรายการโดยกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ